สวัสดีเพื่อนๆชาว MZ Crazy Car ทุกคนนะครับ Mitsubishi Pajero Sport เวอร์ชันอังกฤษ จะมีรุ่นเพื่อการพาณิชย์ Commercial ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา และได้ทำการแนะนำโฉมปี สองพันสิบเก้า ใหม่ พร้อมเปิดราคามาที่ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท Mitsubishi Pajero Sport ในอังกฤษจะใช้ชื่อว่า Shogun Sport จะมีทั้งรุ่น เจ็ด ที่นั่ง สอง รุ่นย่อย และรุ่น Commercial สอง ที่นั่ง หนึ่ง รุ่นย่อย วางไว้เป็นรุ่นต่ำสุด โดยภายในจะมีการถอดเบาะแถว สอง และ สาม ออก ทำให้มีพื้นที่โล่งเพื่อเก็บและขนย้ายสัมภาระ โดยมีความยาว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพัน มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันสี่สิบ มิลลิเมตร คิดเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ลิตร รองรับน้ำหนักบรรทุก หกร้อยห้า กิโลกรัม เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ในอังกฤษจะมีเฉพาะขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select ทู สามารถลากจูงได้สูงสุด สามจุดหนึ่ง ตัน แม้ว่ารุ่น Commercial จะเป็นตัวต่ำสุด แต่อุปกรณ์ต่างๆให้มาอย่างครบครัน ทั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ล้ออัลลอยปัดเงา two-tone ขนาด สิบแปด นิ้ว มีกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบ Adaptive Cruise Control ชุดเครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ลำโพง แปด ตัวรอบคัน มีระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมเสถียรภาพส่วนพ่วง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ถุงลมนิรภัย สี่ ตำแหน่ง สำหรับราคาในรุ่น เจ็ด ที่นั่ง จะอยู่ในช่วง หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาท และรุ่น Commercial สอง ที่นั่ง ราคา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ